สวัสดีค่ะเอซที่รักทุกท่านวันเวลาก็าใกล้เข้ามาแล้วนะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้มาแล้วค่ะ5 8าแเลขล่าง88ดนะคะจะเบิ้ลหรือเปล่านะคะก็มีแม่ย่ามีพบป,ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ที่ให้มานะคะก็ พิจารณาดูนะคะสำหรับ fc ทุกท่านนะคะเราชอบใบไหนเราก็ซื้อใบนั้นนะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะโชคของเรามีนะคะบุญวาสนาเรามีเราได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชมเราซื้อซื้อตัวไหนซื้อ,อยังไงมันก็ถูกเนาะเนี่ยค่ะเลขปู่องอาจญาดอกไม้ห้าแปดสี่เลขล่างแปดแปด ท่านว่าอย่างนี้นะคะเราก็ซื้อห้าแปดห้าสี่แปดสีด้วยนะคะหมายถึงว่าเราซื้อแบบนั้นน่ะแต่ว่าท่านบอกเป็นมีสาวน้ำก็เขียนตามนี้นะคะน่าเอาแปดสี่อีกไหมให้เขียนให้ท่านไหมท่านให้แบบนี้ไหมเนาะ เดี๋ยวสาวดำไปเขียนให้น้อเผื่อบางท่านอาจจะลืมเวลาจะซื้อนอให้ทรงน้เนี่ค่ะเราชอบเราก็ซื้อนะคะครับบองหารญาตออกมานะ้คะท่านผู้ชมนะคะทีนี้เราก็มาสูตรของสาวดำนะคะวดนี้ถ้าไม่หาไม่เบิ่เข้าแน่นอนนะคะ เลขที่สาวดำชอบเลข8เลขศูนย์เลข5เลข7เลข3เลข4เลข2นะคะรวมทั้งหมดเราจะเป็น35ตัวนะคะสูตรสาวดำนะคะอย่าลืมนะคะว่าเลขเลขท้ายรางวัลที่1 6ตัวนะคะเลขท้ายก็จะ3ตัวเราก็ดูตรงนี้เลยนะคะถ้ามีเลขท้ายรางวัลที่1ออกมันมี3ตัวใน7ตัวเนี่ยก็แสดงว่าเราถูกนะคะทั้งหมดมันจะเป็น สามสิบห้าตัวนะคะนเนาะคะพิจารณาดูนะคะถ้าเราซื้อในเว็บมันก็มีกำไรอยู่แล้วแน่นอนตัวละสิบบาทสิบบาทคูณหกเนาะถ้าซื้อถ้าเขาเปิดเราซื้อแต่นันเนินนะคะเพราะว่า,าซื้อในเว็บนี่มันมันขายแล้วนะคะ ก็ให้เอซีพิจารณาดูนะคะเลขอาจารย์พลกอธมอค่ะชื่นชอบอันไหนซื้อเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบชื่นชอบใบไหนสูตรไหนนะคะ สาวของสาวดำที่เป็นสูตรสาวดำก็บอกว่าสูตรสาวดำนะคะที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะพิจารณาดูนะคะชอบไปไหนซื้อใบนั้นค่ะท่านผู้ชมน้องเพ้นนะคะชอบไปไหนซื้อใบนั้นค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะนะคะชอบสองใบเราก็แคปเอาสองใบที่เราชอบเนาะแล้วก็ไปนั่นเอานะคะปู่โคราชหนึ่งให้มาตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยนะคะ<ส>พิจารณาดูค่ะห้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าสองตัวมีห้าแปดศูนย์เจ็ดนะคะพิจารณาดูแล้วก็ซื้อเอานะคะซื้อเลยนะคะท่านผู้ชม มาแล้วนะคะเลขพ่อปู่สีสุดโทองค์พ่อสีสุดโทนะคะแปดสี 40, ่ศูนย์เลขล่างศูนย์เจ็ดเราก็กลับเอานะคะท่านผู้ชมกลับเอาค่ะท่านให้มางั้นเราก็กลับเอาบางท่านาถ้าถ้าเขียนกลับให้นั้นรู้สึกว่าจะซื้อแต่ถ้าไม่เขียนกลับให้เวลาซื้อก็จะซื้อแต่ สตัวตรงไม่ไม่ตัดไม่อะไรเวลาหวยออกมากยเสียดายใช่ไหม<笑><笑>นะคะเสียดายจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ าแมวนะคะดูเอาเลยนะคะดูเอาเลยชอบอันไหนเอาอันนั้นค่ะชอบอันไหนเอาอันนั้นนะคะท่านผู้ชมไม่ยากบังบทนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะเวลาเรามีโชคมีลาบบุญวาสนาเรามาเราซื้อใบไหนก็ถูกนะคะเชื่อสาวดำเลยนะคะว่าซื้อใบไหนก็ถูกนะคะ สูตรที่หนึ่งของสาวดำมีห้าตัวนะกะ็ทั้งหมดมีสิบหางนะคะ,ะสูตรที่หนึ่งนะคะอันนี้อันสามสิบห้าตัวสูตรที่สองนะคะชอบก็ซื้อเถอะไม่ชอบแล้วก็ผ่านนะคะมีสิบหางสิบตัวนะคะ ชอบแล้วก็ซื้อเลยค่ะนะคะแคปเอาไว้เลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะผู้ใหญ่ใจดีมาแล้ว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 นะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านผู้ชม0 6 7 0 4หก6 8 2ตัวหกเจ็ดสี่กเลขสวยนะคะ เพอเลขสวยมากเลยนะคะโปรดใช้วิจารณญานในการรับชมนะคะอ่ามาแล้วเลขน้องนำเตยเขียนส่งมาทางไลน์นะคะไปโรงเรียนแล้วไม่ได้นั่นมาเขาเขียนมาอย่างนี้นะคะก็ทุกท่านก็ใช้จิตวิทยาอันประเสริฐของเราเนี่ยเราเราชอบอันไหนนะคะสาวดําจะอ่านให้ ท่านชอบผู้ใหญ่ใจผู้ใหญ่ใจดีนะคะ0 6 7 0 4 8 0 6 8 2ตัวมี6 7 4 8 6 8นะคะอ่านะคะสูตรสาวดำค่ะมี10หางนะคะมีเลขเด่นเลขเด่น3 4 0 8 7มาจับเป็น3ตัวได้3 4 0 3 4 8 3 0 8 3 อ่าสามศูนย์แนะคะแล้วก็8 4 0 8 4 7 3 07 3 4 7แล้วก็7 0 4, 4นะคะอ่าได้กัไปแล้วนะคะอ่าตัวเลขไม่ยากบางบทค่ะ0 8 3ย์แปดเลขล่าง4 8นะคะท่านชอบตัวไหนท่านเอาตัวนั้นเลยค่ะอาจารย์แมวนะคะสามแปด สองตัวมีสามแปดศูนย์เจ็ดนะคะชอบอันไหนคะชอบอันไหนคะชอบอันไหนเอานั้นเลยค่ะชอบใบไหนเอาใบนั้นเลยนะคะอูโกราสองกับห้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้านะคะเลขแล้วก็ห้าแปดศูนย์เจ็ดนะคะชอบใบไหนเอาใบนั้นนะคะท่านผู้ชมอ่ะน้องเพ้นท์ค่ะ น้องเพ้นศูนย์แปดหสองตัวมี4ี่แปนะคะอาจารย์พลนะคะ708 604แล้วก็แปดศนนะคะมีเท่านั้นนะคะนะคะ โอกอาจห้าดอ,อกไม้นะคะ5 8า2ตัว88 8แล้วก็8 4นะคะปูองอาจห้าดอ,อกไม้ค่ะสูตรที่สงของสาวดำแคบไว้ค่ะแคบไว้นะคะอันนี้ไม่ไม่อ่านนะคะให้ท่านแคบแล้วเอาไปเลือกดูเองว่าท่านจะซื้อตัวไหนหรือท่านจะซื้อหมด ถ้าซื้อหมดซื้อในเว็บยังไงก็มีกำไรนะคะ,ะสามตัวค่ะเอ้ยอสิบสามสิบห้าหางนะคะ,ะเลขเด่นก็คือแปดศูนย์ห้าเจ็ดสามสี่สองค่ะแปดศูนย์ห้าเจ็ดสามสี่สองนะคะพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขนะคะน้องหนำเตยนะคะน้องหนำเตยให้มาที่สี่สี่แปดแล้วก็แปดแปดแล้วก็ศูนย อะไรศนะูนย์แปดนะคะอ้าวแล้วทำไมไม่เอาสีเสียเนาะเขาเขียนให้อย่างนี้นะคะก็เอาอย่างนี้เนาะเออที่กิงที่กิงอันนี้ไม่ด้วยอ,อร่อยไหมไม่เอาสีเสียไหมนะสีเสีแล้วก็แปดสีแล้วก็ได้เนาะ นะคะเอาเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะเราจะต้องโชคดีไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราต้องมีสักวันต้องมีสักวันจะเป็นของฉันพ่อปู่ศีสุโธกับองค์พ่อสีสุโธนะคะ 840เลขล่าง07ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีร,ร่ำรวยงเงินทองเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกด้านวางสิ่งใดขอให้สมความว่มตราทุกคนทุกสิ่งทุกประการให้ท่านมีเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะขอให้งวดนี้เลขในสวนดำขอให้เข้าปังๆขอให้เอฟซีของลูกจงถูกหวย รวยเบอร์กันทุกคนนะคะตั้งใจเอาไว้เสมอตั้งใจเอาไว้เสมอหวังรวยนํมเบอร์ซื้อมาแต่นานทุ่มเงินซื้อหวยจนอานแทงเบอร์มานานเสียเงินเสียทองแทงห้าสี่สามเลขตัวงามๆนั่นออกสี่สองหลอกให้เสียเงินเสียทองพระใจขนคองหวังรวยนํมเบอร์ แลวใจกะนองหวังรวยนําเบอร์กะจังว่าเธอคุณทันและหัวใจฮึกหันแท้งหวยบ่อยๆผู้หวังลับร้อยค่อยจะแต่ทาซื้อทาซื้อโอ้ยทาซื้อทาซื้อเจ้ามือหาเอา,านั่งตีพุ้งหมดเป็นกระบุงยังว่าทันตรงเป่าไพ่พาหมัวเมาบ่เทียงซำบ่เทียงซำ อารมดีวันนี้นะคะ